มาหยามแล้วมันบืนนะครับมันขุดมันหน่อยหลุมหน่อยโพดเอาบ่ได้บ่หลายนะครับมันเต็มแล้วมันบืนออกขึ้นไหมครับคือเก่าพี่น้องคิดหยังบ่ออกบอกอีหลาขอนแก่นครับเราบ่เคยเปลี่ยนไปมีแต่ใจคนที่เปลี่ยนแปลงพี่น้อง
นิ่มเป็นปากนะ
มา ตอนนี้หมดสุริยะปากผมพี่น้องนิ่มตอดปาก
นิ่มตอดปากปากบ่ดี
บ่แม่นเมียตีแต่ว่าพี่ไอ้
โอ๊ยปากบ่ดี
เมียตีคือนิ่มตอดเอา
ปากบ่ดี
ปากบ่ดี ไม่ใช่ทักกะเพียยากำลังขุดอยู่พี่น้อง นี่ครับวิถีชีวิตไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องกับรถตุกๆบายไทยแลนด์นะครับพี่น้องมาจากราชวัตรคนนี้ครับพี่น้องขี่มาเองเลยเดี๋ยวนี้หูจักตลาดราชวัตรบ่วัดหน่อยนพคุณครับพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พบกับพวกผมคนเก่าคนเดิมครับ ผมแอมมี่พี่ยาหรือหมอศรียาครับและติดศักดิ์มารีหรือมเหศักดิ์ครับพี่น้อง ทีมงานอีสานน้ำล้น คลิปนี้มา ขุดหลุมป่าพี่น้อง ขุดหลุมป่าครับเมื่อกี้มาหยามแล้วมันบืนนะครับมันขุดมันหน่อยหลุมหน่อยโพดเอาบ่ได้บ่หลายนะครับมันเต็มแล้วมันบืนออกขึ้นไหมครับ วันนี้ก็เลยพากันมาขุดไม้เพิ่นเพิ่งเข้าไปบ้าน เปียวบักจก เปียวบักจกกับเป็นเสียมออกมาขุดครับ ไม่ใช่ทักกระเพียยากำลังขุดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวครับวิถีชีวิตไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องลมหนาวก็วีวีอยู่พี่น้องเห็นว่าพุ่น พัดงวงเขาลมตึงลมตึง
ผมได้ขึ้นมานี่นะ
มันสิขึ้นคือสร้างอันเดียว
ฮะ
เอาน้ำเอาดินมาล่อ
มันก็เป็นทุกปีนะครับเพราะว่านานี่ก็
สร้าง
โอ้ยเขาถึงมาหล่อนั่งขายเลยนี่
เป็นนาปลาบืน เป็นนาปลาบืนนะครับ
เออเอาเอานายเมาเลยที่สระนั้น
พี่น้องก็ต้องขุดหลุม บางคนบ่มีไหเพิ่นก็ขุดแล้วก็เอาไหมาใส่สินะครับเป็นวิถีชีวิตไทยอีสานบ้านเฮามาตั้งแต่ปู่แต่ย่านะครับตั้งแต่บรรพบุรุษ
มันขาดน้ำมันน้ำหมด
เกี่ยวว่าจะดินมันลงสระเก่าดินมันน้ำมันขวบปีลงเร็วป่านั่น
ของเฮา วิธีการหาอยู่หากินมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่า
ไปเบิ่งมันปุ่นอยู่นั่น
เป็น วิถีชีวิตที่เพิ่นใส่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนมาฮอดหมู่เฮาซุมื้อนี้พี่น้องตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนะครับ หมู่ผมก็ได้เฮ็ดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพี่น้อง สื่อสารจนฮอดชั่วลูกชั่วหลานมาเฮ็ดทักกำลังโกยออกพี่น้องอ๋อมันคือต้องขุดจังซี่สิถ้าคือบ่ขุดยาวๆเองใหญ่ๆเลย
บอกคุณยาวสิแหละปลามันจะขึ้นมาตัวบางที
อ๋อ เพิ่นว่าต้องขุดยาวๆออกกับนี่ผู้เชี่ยวชาญ
คนเป็นเกียการศึกษา
เพราะปลามันมันขึ้นขึ้นขึ้นมาพุทธทาง
อ๋อ ปลามันจะได้บืนขึ้นมาเมื่อถึงทางพี่น้องมันขึ้นมามันก็อยู่มาลงเลยนี่เห็นบ่ยาวอาลาดมันหามาเฮ็ดทักของครับกำลังขุดอยู่ เอาขุดไปสุดต้นตาดพุ่นนี่บ่ไกลๆพุ่น
ได้
ได้คนมันเนี่ย
ได้กันเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นสิขุดออกพุ่นแล้วครับพี่น้องพุ่นเห็นต้นตาดบ่ครับอู้ประมาณร้อยเมตรนี่แหละ
มันสิ
คันมันแล้ววะแต่ว่าผมเบิ่งแล้วคือขี้คร้านนี่ดอก นี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับมาเฮ็ดซักนี่เฮ็ดหยังนี่มันมืดผมบอกแล้วครับเป็นมาทุกอย่างยังว่าบ่เป็นอยู่อย่างเดียวพี่น้อง บ่เป็นแต่สิแตกนะครับ นี่แหละอยู่บ้านเฮาวิถีชีวิตคนบ้านเฮา
หากยากขึ้นนะพี่ใหญ่ หากยาก
ถามว่าอยู่บ้านมันมีเงินใส่บ่มันก็พอมีครับว่าแต่เฮาเฮ็ดงานอยู่ภาคอีสานเฮานี่ว่าแต่บ่ขี้คร้านบ่มีมื้ออดตายครับ บางคนเพิ่นก็ว่ามันได้น้อยก็เลยพากันเข้ากรุงเทพกรุงไทยนะครับบางคนก็โชคดีก็ร่ำก็รวยมีเงินทอง บางคนไปก็บ่ถูกหม้องดีก็ บ่มีหยังได้กลับมาอยู่บ้านคือเก่า ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนนะครับพี่น้อง คนมีก็อย่าไปดูถูกคนบ่มี หาลางเที่ยคนบ่มีเพิ่นก็อาจสิมีกว่าเฮาก็ได้สินะพี่น้อง ผมนี่ก็บ่ทันได้มีหยังอยู่ครับผมก็คาอยู่แนวเดียวนี่แหละคันผมบ่ติดอยู่แนวเดียวนี่ผมรวยกว่าเขาแล้วครับตอนนี้ ติดอยู่แนวเดียวติดขี้คร้านนี่พี่น้อง ถ้าผมบ่คาขี้คร้านนี่ผมรวยแล้วป่านนี้ผมว่า ตั้งแต่เฮ็ดงานมานี่สิบเจ็ด สิบแปดปีแล้ว กับเพียยาสุดยอดเลยครับนี่ เพิ่นบกยางมาบกยางไกลเลยครับนี่จากเมืองพริกแห่งหอมหัวแดงมาเลยครับพี่น้องศรีสะเกษอุทุมพรนะครับ เพิ่นได้มา ขุดนี่ มื้อนี้เป้ปอกกับ นักขานบ่ว่างครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดครับอบต ผู้ใหญ่บ้านก็ติดประชุมอบตก็ไปสภาครับก็เลยบ่ได้มา มาจากหมู่ผมสามคน เนาะ ที่การขุด
โตเลย
แก้วเป็นแก้ว บัดนี้เขาก็เอาเฮ็ดให้มันเบือนขึ้นติบัดนี้
ต้องพูดเยอะ
คือคือจังอันใส่เบ็ดกบมันนะ
อืม
อ๋อ
พี่ใหญ่
มันต้องเฮ็ดเป็นเลยครับเนี่ยพี่น้อง
มันเป็นธรรมชาติ อืมถึงโตนั่น
นี่นี่นี่ครับเบิ่งไว้เด้อ
เฮ็ดเป็นห้องซื่อๆบ่ต้องเฮ็ดยาวปานนั้นมันฮู้
มันโหดเด้ บ้าไม่ซักคือเก่งเลยบ้า
เอาไปเฮ็ดน้ำใส่
ขนาดเกิดมาบ่ทันเฒ่าเลยนี่
เต็มน้ำก่อนน้ำก่อน
อายุแค่สิบสี่สิบปีเลยพี่น้องนี่แต่ว่าหัวเต็มหัวแล้วคิดหลายคิดมาก นับศาสนาพุทธเด้อครับแต่ว่าเรามาคิดนะ นะครับเพียยา
มาสร้างว่า
<laughs> ศาสนาเพียยา ศาสนาพุทธแต่ว่ามักคิดนะ ครับอันนี้รถ สามล้อครับที่มามันนี่ของเพียยานะครับรถตุกตุกบายไทยแลนด์นะครับพี่น้องมาจาก ราชวัฒน์ปุ่นนี้ครับพี่น้องขี่มาเองเลยเดี๋ยวนี้หูจักตลาดราชวัฒน์วัดหน่อยนพคุณครับพี่น้อง บริการเหมานะครับ เขาไปขายฝากถึงวัยรุ่นนะครับผู้ใดอยากเอาลักเขาพ่อเขาแม่ไปขายกับเรียกใช้บริการเพิ่นได้ครับผม บริการกันเองขึ้นเหล่าแบกให้พร้อมครับ
พอพอพี่ใหญ่ พอพอพามามา
นี่ก็
ทำนั่นแหละไปเฮ็ดใหม่ใหม่อยู่
กำลังหางาใหม่ไปใส่
เออ
อีพียาก็ไปตัดงาใหม่มาครับมาโปกไว้พร้อม ปลาตื่นบ่ทันดอกย่านคนพันไปพันมาเห็นพี่น้องรักของกันคนเฮาโอ้จักสิว่าจังไหนเนาะคนเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดคนรักก็รักว่าซั่นว่า
มาลักแก่แล้ว
เออ
ขโมยลัก
ขโมยนี่มีลักแท้เลยพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดจังไดก็ลักมีแต่ลักก็ลัก นะครับกบปล่อยพร้อมนี่ครับพี่น้องกันเนาะ
กันปลาตาย
กันปลาตายจะมันห้อนสินะ พอมันขึ้นมาจากน้ำแล้วมันก็สิห้อน
โอ้ทำนี่แหละ
ผมก็เงินอยู่ดอกปลาเนาะมือบ่มีขาบ่มีแต่ว่าว่ายน้ำเป็นเนาะ คนมีมือมีขาแต่ที่ว่ายน้ำบ่เก่งคือปลาอยู่
เงินมึงนี่แหละกูเงินมึงหลายกว่าป่าวะ
นี่ครับ
คนบ่เต็มนี่แหละเงินหลายพี่น้อง
บ่น้ำเสร็จเนี่ยมันยังมันขึ้นมองอยู่ที่นี่เข้าใจ
ใส่ใส่ มี
มันก็เลาะๆมัน
นี่ครับ
โอ้ยกลับมาเขามาเอาหมูที่เก่าได้เหรอเนาะกลับมาว่าได้เลยเหรอนี่
คือเก่า
กลับมาได้ที่โล ไปเขาขี่ไปเฮ็ดพุ่น
ไปตอนนี้หลุมแรกพี่น้อง
ได้
ไปหลุมที่สองต่อครับ
โอ้ยบ่โตจริงว่ะพุ่นเนาะ
พอแล้วพอแล้วจักมันจีหูมันจีหู
กระตวงนี่แหละถือบักจุก
อย่ามันหูว่าปลามันฉลาดกว่าเราพุ่นเด้
หลานพ่อตำรวจแพ้เขาเรา
แพ้คือเก่าแล้วเนาะขนาดขุดหลุมไว้ยังเบิ้นขึ้นมาตกดี
เข้าหากินคือเอา กินแบบเก่า
แบบเก่าพี่น้องไปหลุมที่สองครับผม
เก่า
นี่ครับคือเก่าพี่น้องคิดหยังบ่ออกบอกอีหลาขอนแก่นครับ
โมเคย หากันประจำดี
แมน เราบ่เคยเปลี่ยนไปมีแต่ใจคนที่เปลี่ยนแปลงพี่น้อง
โอ้มันนี่เล่นมิ่มมิ่มเล่นปากนะ
มา ตอนนี้หมดตริยาปากผมพี่น้องยิ้มตอดปาก
ตอดปากปากบ่ดี
บ่แม่นเมียตีแต่ว่าพี่ไอ้
คนปากบ่ดี
เว้าเว้าตรงๆมึงเมียตีคือนิ่มตอดเอา
ปากบ่ดี
ปากบ่ดี ไป บอกนัวหัวมันพี่น้องพอได้หัวครับผม ไปต่อครับหลุมที่สอง เจ้ายังเอาสิ ไป
เอารถไปจอดมองนี่พารถเข้ามา
แมนแมน
เดี๋ยวเอายางรถไปหันจะหน่อย
กำลังขึ้นโน่นครับ
รถจอดไว้ทั้งคน
เดี๋ยวเพิ่นกำลังหาหมองจอดพี่น้อง สุดยอดครับนี่เห็นบ่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย เป็นปลาเข็งปลา คอปลาอย่างนั้นเป็นปลาหน่อยไหมพี่น้องเอาไปต้มสมใส่บักขามนี่ไหม สิงไข่ใบบักกวดใบบักขามไอ้เสียบไปเสียบ กินกับเขาก็ได้แก้มเราก็ดี ไปไปไป พอแล้วพอแล้วไปอีก
เอาไปเอาดินมาเลย ไปเฮ็ดแล้วก่อนก็ได้
โอ้ย ไปหอบไป
แต่ว่าเงี้ยเป็นดินทรายเด้
พูดว่าต้องไปหมดพูดหรอ
แก่บ่แก่พุ่น
เราไปเฮ็ดดูครับเออ นี่พี่กายเคยมองนี่ไว้เดี๋ยวนี้พี่กายนี่ก่อน เป็นมองในว่าเฮ็ดแค่นี้เอาไว้นี่มันมันบืนเลื่อนนี่
มันเบิ่นอยู่ซื่อพี่
โอ้ต้องว่ามันเพี้ยบ่เต็มเออนี่นี่
มันยืนอยู่ซื่อพี่ป่ะ
นี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังได้ตกลงกันนะว่าจะขุดหม่องไหนดี
มันแม่นบ่ล่ะ
นี่ละนี่ละมันเบิ่นๆนี่ละแข็งๆนี่ละทีนี้เอานำเลยนำเลย
ไม่ช่วง
น้ำที่ออก
จัดไปจัดไปครับพี่น้อง
ใส่เลยน้ำมอง สูงสูงโพ
ฝากถึงคนผ่านไปผ่านมาได้พี่น้องเด้อเห็นใจกันในเด้ออย่ามาลักตัว
ไปไปกี่เปรี้ยวซ้ายเปลือนแล้วน้องนั่นแม่
อืม
ไม่คนน่ะแม่
อย่างไรดี
ไปมุดเอาบางอย่างเลย
เอานี่ใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนี่แหละ ไปเอา แก้วเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กันมากกดติดตามเลยเด้อครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมครับ เดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้าผมอยู่ไทยยังไงเบิ่งกับรอติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาเลยพี่
บ๊ายบายปูนปูน
มาเลยมาเลย